งานด้านการศึกษาเป็นงานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ เพราะความเจริญและความเสื่อมของชาตินั้น ขึ้นอยู่กับการศึกษาของพลเมืองเป็นข้อใหญ่ จึงต้องจัดการศึกษาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น พระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ณ วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร 12 ธันวาคม 2512
ด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ ถ้านำไทยทั้งชาติพ้นภัย
โรงเรียนบ้านโนนตาล ศรีลาคุรุราชพัฒนา ยินดีต้อนรับ คุณสุเวช ธุรธรรม และคุณเบญญาภา กาญจนะสรกุล ด้วยความเคารพอย่างสูง โรงเรียนบ้านโนนตาล ศรีลาคุรุราชพัฒนา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 10 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2484 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 8 บ้านโนนตาล ตำบลบ้านดู่ อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ ครอบคลุมเขตบริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโนนตาล และบ้านขามป้อม โรงเรียนบ้านโนนตาล ศรีลาครุราชพัฒนา จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 28 คน ข้าราชการครู 3 คน พี่เลี้ยงเด็กปฐมวัย 1 คน นักการภารโรง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการประจำโรงเรียน 1 คน มีนายหัน มีมาก เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นายณัฐพลมีเวที เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน ปรัชญาของโรงเรียน ธรรมจารี สุขัง เสยโย ผู้ประพฤติธรรมย่อมเป็นสุข วิสัยทัศน์ ภายในปี 2558 โรงเรียนมีสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ครูได้รับการพัฒนา นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ 1. จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย และประถมศึกษาอย่างมีคุณภาพ 2. สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนเอื้อต่อการเรียนรู้ 3. ส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา 4. ส่งเสริมบุคลากรภายในโรงเรียนให้ได้รับการพัฒนา 5. ส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยเน้นนวัตกรรมที่ทันสมัยอยู่เสมอ 6. น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา กลยุทธ์ 1. สร้างความเสมอภาคและโอกาสให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ 2. พัฒนาจิตสำนึกในการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม 3. พัฒนากระบวนการให้บริการทางการศึกษา โดยบูรณาการหลักสูตร สื่อ แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และภูมิปัญญาท้องถิ่น 4. พัฒนาระบบบริการจัดการศึกษา โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ 5. พัฒนาครู พัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการจัดการเรียนการสอน 6. ส่งเสริมการจัดการศึกษา โดยน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย รวยน้ำใจ เอกลักษณ์สถานศึกษาคู่ชุมชน และเพื่อให้บรรลุซึ่งปรัชญา วิสัยทัศน์ พันธกิจ อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนจึงได้ดำเนินงานผ่านแผนงาน ผ่านโครงการ และกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. มุ่งส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีพัฒนาการด้านร่างกาย สมวัย ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการอาหารกลางวัน โครงการอาหารเสริมนม กิจกรรมแปรงฟันหลังอาหารกลางวัน กิจกรรมตรวจสุขภาพนักเรียนประจำทุกภาคเรียน เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งกีฬากลุ่มนาโพ2 เข้ารับการอบรมตามโครงการเด็กสมัยใหม่รู้ทันพิษภัยยาเสพติด 2. ส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีค่านิยมที่พึงประสงค์ และมีพัฒนาการด้านอารมณ์ สมวัย ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการประกวดมารยาทไทย โครงการส่งเสริมคุณธรรม โครงการออมทรัพย์นักเรียน กิจกรรมน้องไหว้พี่ กิจกรรมเข้าวัดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี และผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมบันทึกความดี 3. ส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างต่อเนื่อง รักการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ตลอดจนการเรียนรู้กับผู้อื่น อีกทั้งมีวินัย รู้รับผิดชอบ และสามารถปรับตัวเข้ากับสังคม ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการภาษาไทยและภาษาอังกฤษวันละคำ โครงการศึกษานอกสถานที่ โครงการนำนักเรียนไปแหล่งเรียนรู้ โครงการปรับปรุงพัฒนาห้องสมุด โครงการปรับปรุงพัฒนาระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตภายในสถานศึกษา กิจกรรมบันทึกการอ่าน 4. ส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น มีความสามารถด้านการคิด สามารถปรับตัวเข้ากับสังคม และมีพัฒนาการด้านสติปัญญา สมวัย ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมการสอนแบบโครงงาน กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมการแสดงต่างๆ ในวันสำคัญ เช่น วันเด็ก วันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมเข้าร่วมงานประเพณีของท้องถิ่น โครงการประดิษฐ์ดอกไม้จากเศษวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น 5. ส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สูงขึ้น สอดคล้องกับเป้าหมายหรือนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 สำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน อีกทั้งมุ่งส่งเสริมให้เด็กมีความพร้อมในการศึกษาต่อในขั้นต่อไป ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการสอนซ่อมเสริม โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับปฐมวัย โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับประถมศึกษา โครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการ โครงการทางก้าวหน้า กิจกรรมเข้าค่ายทางวิชาการ กิจกรรมเตรียมความพร้อมก่อนสอบโอเน็ต 6. ส่งเสริมและพัฒนาให้ครูหรือพี่เลี้ยงเด็ก จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เสริมสร้างพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์และจิตใจ ด้านสติปัญญา อีกทั้งการสร้างความสัมพันธ์ทางบวกกับเด็กและครอบครัว และการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อธรรมชาติ ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรปฐมวัย และแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อตอบสนองผู้เรียนเป็นสำคัญ โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเสริมสร้างนิสัยเชิงบวก การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านสื่อเทคโนโลยีทางการศึกษา 7. เสริมสร้างประสิทธิภาพการบริหารจัดการและการพัฒนาสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน กำหนดทิศทางในการวางแผนเพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม พัฒนาสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกอาคาร ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ อีกทั้งส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของบุคลากรให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยการให้เข้ารับการฝึกอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน และการทัศนศึกษาเป็นต้น 8. พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน โดยร่วมกับต้นสังกัด กำหนดมาตรฐานและเป้าหมายการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา จัดทำข้อมูล ระบบงาน สารสนเทศ ติดตามตรวจสอบ และประเมินผล การดำเนินงาน การประกันคุณภาพภายใน และนำผลการประเมินภายในไปใช้วางแผน พัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการรายงานผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาต่อต้นสังกัด รวมทั้งเผยแพร่ต่อสาธารณชน 9. ส่งเสริมและพัฒนาสถานศึกษาให้บรรลุเป้าหมาย ตามปรัชญา วิสัยทัศน์ จุดเน้น และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานศึกษา โดยอาศัยความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เช่น หน่วยงานต้นสังกัด ผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชน ในรูปแบบการขอรับการสนับสนุนด้านวัสดุอุปกรณ์ สื่อการเรียนการสอน สิ่งของบริจาค ตลอดจนการระดมทรัพยากร เพื่อพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง 10. พัฒนาจุดเน้นและจุดเด่นของสถานศึกษา เพื่อให้ส่งผลสะท้อนเป็นอัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการทัศนศึกษานอกสถานที่ กิจกรรมน้องไหว้พี่ กิจกรรมแปรงฟันหลังอาหารกลางวัน 11. ดำเนินการตามโครงการพิเศษ เพื่อส่งเสริมบทบาทและแก้ไขปัญหาของสถานศึกษา อีกทั้ง เพื่อน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการปลูกผักสวนครัวเพื่ออาหารกลางวัน โครงการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ โครงการเลี้ยงกบ โครงการออมทรัพย์นักเรียน 12. ส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาเพื่อยกระดับมาตรฐานให้มีความสอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปการศึกษา โดยนำข้อเสนอจากการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 2 ของสมศ.มาเป็นประเด็นในการจัดทำโครงการกิจกรรมต่างๆรองรับ เช่น โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง โครงการสอนซ่อมเสริม โครงการจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน โครงการพัฒนาประสิทธิภาพบุคลากร โครงการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการพัฒนาระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และระบบข้อมูลสารสนเทศภายในสถานศึกษา โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน จากการดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม สติปัญญา มีคุณลักษณะ ค่านิยมอันพึงประสงค์ มีทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร เป็นเด็กที่ดี เก่ง และมีความสุข ครูได้รับการส่งเสริมและพัฒนาให้มีประสิทธิภาพ สามารถจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเมตตา รัก และเข้าใจเด็กนักเรียนทุกคน โรงเรียนได้รับการพัฒนาให้มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งทางด้านการบริการและวิชาการ โดยผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2555 ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพและเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านโนนตาล ศรีลาครุราชพัฒนา มีค่าเฉลี่ยสูงที่สุดในเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ชุมชนมีความพึงพอใจต่อการจัดการศึกษาของโรงเรียน ให้การช่วยเหลือสนับสนุนโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมต่างๆ มีความไว้วางใจที่จะส่งบุตรหลานของตนเข้าเรียนณสถานศึกษาแห่งนี้ สอดคล้องกับเอกลักษณ์ที่ว่า สถานศึกษาคู่ชุมชนอย่างแท้จริง